เป็นบราซิเลียนคนแรกที่ได้แชมป์โลกแล้วก็ย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลครับตั้งแต่ซ้อมบอลกับอเมริกามิเนโรมาได้ 3 ปีเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะหยุดการเล่นฟุตบอลอาชีพครับไปทำงานในโรงงานบ้างไปทำงานเป็นกุลีก็มีรับจ้างทั่วไปก็มีและทุกวันนี้เขาคือตำนานของสโมสรแล้วก็ทีมชาติบราซิลที่จะอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนตลอดไปกิลแบร์โต ซิลวานั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังนะครับสัปดาห์นี้ครับเรามีเรื่องราวของอดีตนักเตะอาร์เซนอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับแล้วก็แน่นอนคอนเทนต์ในช่วงเกี่ยวกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องราวของอดีตนักเตะที่น่าสนใจของสโมสรอาร์เซนอลที่เราก็จะได้รับทั้งคอมเมนต์นะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับมีคนมาถามถึงว่าพี่บอยครับจะเล่าเรื่องนักเตะคนนั้นนักเตะคนนี้เมื่อไหร่ก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็บางอันก็อยู่ใน list แล้วบางอันก็เหมือนกับข้อมูลยังไม่เสร็จแล้วก็บางอันก็รู้สึกว่ายังไม่อยากเล่าตอนนี้เหมือนกับยังข้อมูลยังไม่แน่นพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย BoyDacZ เล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ที่คุณจะได้พบต่อจากนี้เนี่ยคุณจะได้พบคอนเทนต์เนี้ยประมาณในทุกวันพุธนะครับก็อาจจะมีบางวันเป็นวันอังคารบ้างครับขึ้นอยู่ว่าวันนั้นมีสัปดาห์แชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าแต่แน่ๆ BoyDacZ เล่าให้ฟังคุณจะได้ฟังกันในช่วงประมาณวันอังคารหรือทุกวันพุธในทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไปด้วยแล้วกันสำหรับ BoyDacZ เล่าให้ฟังนะครับโอเคครับสัปดาห์นี้ผมมีเรื่องราวมาฝากกันอีกเช่นเคยและนี่คือเรื่องราวของอดีตกองกลางครับวันนี้เป็นอดีตกองกลางชาวบราซิลนะครับนักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ได้รับการระบุว่าเป็นบราซิเลียนคนแรกที่ได้แชมป์โลกนะครับแล้วก็ย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลครับพูดกันขนาดนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนนั้นคุ้นชื่อและเชื่อว่าเดาได้เป็นอย่างดีครับใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงนักเตะที่ชื่อว่ากิลแบร์โต ซิลวานั่นเองครับกิลแบร์โต ซิลวาเนี่ยเวลาเราพูดถึงชื่อนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็จะมีในหลายนิยามที่พูดถึงเขาเตะคนนี้นะครับก็แรกๆนั้นเนี่ยแหละคือแชมป์โลกปี 2002 นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของกำแพงที่มองไม่เห็นนี่คือฉายาของเขาครับ Invisible Wall นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายคนจะคิดถึงคือการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมครับช่วงเวลาของเขากับอาร์เซนอลในช่วง 6 ฤดูกาลของเขาตั้งแต่ช่วงปี 2002 ถึงปี 2008 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของอาร์เซนอลและเป็นช่วงที่ว่าพีคที่สุดในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ที่คุมทีมมาตลอด 22 ปีนะครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้เราไม่ได้มาเล่าเรื่องอาร์เซนอลเพียงอย่างเดียวโฟกัสของวันนี้เราจะเล่าเรื่องราวของเขาในวัยเด็กนะครับว่าเขามีอะไรยังไงบ้างชีวิตเขาเป็นอย่างไรและช่วงเวลาเขากับอาร์เซนอลนั้นเป็นอย่างไรนะครับและเพื่อไม่การเสียเวลาไปฟังกันเลยครับว่าเรื่องราวของเขาในวัยเด็กกับชีวิตของเขานั้นต่อสู้มาอย่างไรบ้างจนกระทั่งเป็นกิลเบโต ซิลวาในวันนี้ครับชีวิตของกิลเบโต ซิลวาเนี่ยเริ่มต้นในเมืองที่ชื่อว่าลาโกดาปราตาครับในประเทศบราซิลเมืองแห่งนี้ครับเป็นเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นเมืองขนาดกลางไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับกิลเบโต ซิลวาเกิดในครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นช่างตีเหล็กนะครับแล้วคุณแม่ก็เป็นแม่บ้านทั่วไปเนี่ยนะครับเขามีพี่น้องทั้งหมด4คนด้วยกันตัวเขาเป็นพี่ชายคนโต แล้วก็มีน้องสาวอีก 3 คนด้วยกันนะครับในบ้านที่ต้องบอกว่ามีการแบ่งห้องนอนเนี่ยมีแค่ 2 ห้อง คือห้องหนึ่งคือห้องพ่อแม่ แล้วก็อีกห้องหนึ่งคือห้องของลูกๆนะครับซึ่งตอนวัยเด็กนั้นกิลเบโตต้องนอนกับน้องสาวอีก 3 คนในห้องเดียวกันนะครับก็แสดงออกถึงสถานภาพของการเงินของทางบ้านว่าก็เป็นครอบครัวที่ไม่ร่ำรวยนะครับเรียกว่าฐานะยากจนเลยทีเดียวนะครับลาโกดาปราดาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มักจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมแล้วก็ยาเสพติดอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งต้องบอกว่ากิลเบโต ซิลวาเนี่ยค่อนข้างโชคดีว่าในช่วงวัยเด็กของเขาจนถึงช่วงวัยรุ่นเนี่ยเรื่องทั้งอาชญากรรมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมันไม่เคยผ่านเข้ามาในครอบครัวแห่งนี้นะครับแล้วก็ชีวิตของกิลเบโต ซิลวาเนี่ยน่าจะเหมือนกับนักเตะบราซิลที่ประสบความสำเร็จและก็ไม่ประสบความสำเร็จหลายๆคนที่ว่าเริ่มต้นกับการที่มีฟุตบอลเป็นเพื่อน แล้วก็มองถึงว่าฟุตบอลเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้เป็นอนาคตของพวกเขาได้นะครับกิลเบโตเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ข้างถนนครับแล้วก็เข้ามาเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งได้รับโอกาสตอนอายุ 12 ปี ได้ไปร่วมงานกับสโมสรที่ชื่อว่าอเมริกามิเนโรเป็นสโมสรในลีกเซเรียบีของประเทศบราซิลนะครับและเขาก็เริ่มต้นด้วยการเล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่กองกลางตัวรับครับแต่เป็นตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือกองหลังตัวกลางนั่นเองครับช่วงทศวรรษที่ 80 นะครับมันต้องบอกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาของเหมือนนักเตะเยาวชนในทุกวันนี้ครับทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงนักเตะเยาวชนเราพูดถึงนักเตะเยาวชนที่จะมีความสามารถหรือเป็นนักเตะที่รักในกีฬาแล้วก็พ่อแม่ก็ส่งมาเข้าทีมเยาวชนนะครับระหว่างที่เรียนฝึกซ้อมฟุตบอลไปด้วยก็เรียนหนังสือทั่วไปด้วยตามปกติควบคู่กันไปใช่ไหมครับในทศวรรษที่ 80 เนี่ยมันก็มีเรื่องนั้นบ้างและก็ไม่มีเรื่องนั้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตของกิลเบโต ซิลวากับการเป็นนักเตะเยาวชนของบราซิลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายเหมือนทุกวันนี้ และอย่างหนึ่งด้วยกันที่ว่าฐานะในครอบครัวของตัวกิลเบโตเนี่ยก็เรียกว่าเป็นฐานะที่ไม่ดีนะครับดังนั้นนอกจากการเรียนทั้งเรียนหนังสือทั่วไป แล้วก็เรียนเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเขาก็ต้องไปทำงานด้วยนะครับซึ่งกิลเบโตเนี่ยนอกจากที่จะซ้อมบอลเนี่ยเขาต้องออกมาช่วยงานที่บ้านครับคุณพ่อที่เป็นช่างตีเหล็กเนี่ยเขาต้องมาช่วยงานคุณพ่อครับทำเรื่องเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกงานไม้ต่างๆ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นอาชีพของเขาอยู่พักหนึ่งเลยนะครับกิลเบโตเนี่ยทำงานจนถึงอายุประมาณ 15 ปี หรือเรียกว่าตั้งแต่ซ้อมบอลกับอเมริกามิเนโรมาได้ 3 ปีเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะหยุดการเล่นฟุตบอลอาชีพครับเนื่องจากว่าคุณพ่อนั้นเกษียณและตัวเขาเองก็เหมือนกับเป็นเสาหลักของครอบครัวทำให้เขานั้นก็มองว่าถ้าเขายังคงเล่นฟุตบอลต่อไปเนี่ยเขาจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้ไม่มากพอเลยตัดสินใจที่จะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพครับนอกจากการที่หยุดการเล่นฟุตบอลอาชีพที่เป็นความฝันเขาไว้แค่อายุ 15 ปีเนี่ยเขาก็รู้สึกจะดีขึ้นครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังครับเพราะต่อมาเนี่ยคุณแม่เขาก็ป่วยด้วยคราวนี้พอทั้งคุณพ่อเกษียณคุณแม่ก็ป่วยชีวิตมันก็เริ่มหนักขึ้นเขาก็เริ่มทำงานมากยิ่งขึ้นครับฟุตบอลไม่ได้เล่นละไปทำงานเฟอร์นิเจอร์กันละแล้วก็รับจ็อบเพิ่มไปทำงานในโรงงานบ้างไปทำงานเป็นกุลีก็มีรับจ้างทั่วไปก็มีจนท้ายทำงานเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับลูกอมนะครับซึ่งกิลเบโตเนี่ยเคยมาสัมภาษณ์หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลไปว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาทำงานหนักมากแล้วก็หลายที่มากในแต่ละวัน โดยที่ไม่มีฟุตบอลมาเกี่ยวข้องเลย เงินเดือนของกิลเบโต ซิลวาในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นี่คือหัวหน้าครอบครัวจริงๆในอายุแค่ประมาณ 15 ปี ซินวาบอกว่าช่วงเวลาช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก แล้วก็เขารู้สึกเลยว่าในชีวิตของแต่ละคนนั้นเนี่ยมันมีโชคไม่เท่ากัน แล้วก็แต่ละคนนั้นมันมีชีวิตที่ต้องต่อสู้ไม่เหมือนกัน ซึ่งประโยคนี้มันต้องบอกว่าหลังจากผ่านช่วงเวลานั้นมาได้เนี่ยกิลเบร์โต ซิลวานั้นอาจจะมองว่าโชคแค่มันยังไม่มาถึงเท่านั้น แต่เรื่องของชีวิตที่ต้องต่อสู้นั้นคือทุกคนต้องต่อสู้ครับ เพราะว่าหลังจากนั้นอีกประมาณสัก 5 ปีหลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลในช่วงอายุ 15 ปีเนี่ยเส้นทางอาชีพของฟุตบอลนั้นก็กลับมาหาเขาอีกครั้งครับ ในปี 1997 ครับ หลังจากที่ประมาณสัก 5-6 ปี หลังจากที่ตัดสินใจที่จะอำลาวงการฟุตบอลเนี่ยกิลเบโตก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดครับ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันก็ดูจะไม่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้แย่ลง คือก็ทำงานหนักกันต่อไปฟุตบอลก็ไม่ได้เล่นเนี่ยอย่างไรก็ตามครับโชคมันก็เข้ามาถึงเขาครับเมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งของเขาเนี่ยมาชวนกิลเบโตกลับไปเล่นฟุตบอลครับแล้วก็ทีมที่ไปลงเล่นเนี่ยก็คือทีมเดิมครับคืออเมริกามิเนโรแต่ว่าการเล่นฟุตบอลครั้งนี้กิลเบโตสุดตอบรับว่ามันน่าสนใจ เพราะว่านี่คือการเล่นฟุตบอลอาชีพ เขาได้รับสัญญาอาชีพกับสโมสรอเมริกามิเนโรครับซึ่งแน่ๆแหละว่าพอเข้าไปเล่นเนี่ยแรกๆก็ถูกวิจารณ์เยอะว่าเด็กคนนี้แบบไม่ได้เล่นฟุตบอลมาหลายปีครับแต่ว่าพอเริ่มเล่นไปสักพักหนึ่งก็ดูจังหวะจะโคนก็ลงตัวด้วยความพยายามของเขาเองด้วยความเป็นนักสู้ของเขาเนี่ยเขาก็พยายามอย่างหนักครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็สามารถที่ยึดตัวจริงในทีมอเมริกามิเนโรได้ แล้วก็กลายเป็นตัวหลัก ซึ่งเพียงแค่ปีแรกที่เขาย้ายมาร่วมงานด้วยเนี่ยสโมสรอเมริกามิเนโรก็เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดหรือซีเรียเอของทางด้านของตัวบราซิล แม้ว่าในปีต่อมาเนี่ยตกชั้นอีกรอบหนึ่งก็ตามเนี่ยแต่มันก็นำมาซึ่งโอกาสกับสโมสรใหญ่ๆที่เข้ามาครับและสุดท้ายแล้วทางด้านของตัวกิลเบโตซิลวาย้ายไปร่วมงานกับสโมสรร่วมเมืองที่ชื่อว่าแอตเลติโกมิเนโรสโมสรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลการไปที่แอตเลติโกมิเนโรเนี่ยครับมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกหนึ่งจุดของชีวิตเขาครับเพราะว่าตัวแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยเรียกว่าสโมสรระดับท็อปของลีกบราซิลครับกิลเบโตย้ายไปที่นั่นในปีแรกเนี่ยก็เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาเริ่มต้นไม่ดีเพราะว่าเจอการบาดเจ็บครั้งแรกครับเป็นการบาดเจ็บหนักครับแล้วก็เขาลงเล่นไปเพียงไม่กี่เกมครับในซีซั่นแรกกับแอตเลติโกมิเนโรอย่างไรก็ตามปีที่ 2 นี่ถ้าปีแรกว่าจุดเปลี่ยนแล้วปี 2 ที่จุดเปลี่ยนนี่ก็เดิมครับเพราะว่าคาร์ลอส อัลเบโต เปเรราครับอดีตผู้จัดการทีมชาติบราซิลชุด 1994 ชุดแชมป์โลกของบราซิลเนี่ยเขาย้ายมาทำงานที่แอตเลติโกมิเนโรครับแล้วเขาก็เห็นกิลเบโต ซิลวาลงเล่นแล้วก็รู้สึกว่าตำแหน่งการเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กของตัวกิลเบโตเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงที่เขารู้สึกว่าเด็กคนนี้จะทำได้ดีเขาปรับตำแหน่งกิลเบโต ซิลวาจากกองหลังตัวกลางมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับหรือกองกลางตัวรับเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างจะให้ความเชื่อมั่นกับกิลเบโตเป็นอย่างมากครับแรกๆกิลเบโต ซิลวาลงเล่นแล้วก็เจอกับปัญหาที่ว่าไม่สามารถโชว์ผลงานได้สวยงามนะครับอาจจะเจอปัญหาความไม่ผิดพลาดบ้างเจอกับปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอบ้างเขาถูกสื่อวิจารณ์ค่อนข้างเยอะแฟนบอลก็ดูไม่ค่อยชอบเขากับการลงเล่นในตำแหน่งนี้เท่าไหร่อย่างไรก็ตามกิลเบโต ซิลวาก็พูดกับในช่วงหลังจากเลิกเล่นว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาต้องการความเชื่อมั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาจะรับความเชื่อมั่นจากคนรอบตัวโดยเฉพาะในส่วนของตัวโค้ชเนี่ยให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วก็ตัวเขาเองก็ มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่โค้ชสอนสิ่งที่โค้ชให้โอกาสเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับทำงานต่อไปทำงานอย่างหนักทำงานให้มันหนักมากพอ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะตอบโจทย์เขาในสักวันหนึ่งและสุดท้ายแล้วหลังจากที่ลงเล่นไปได้สักระยะหนึ่งกิลเบโต ซิลวาก็ปรับตัวได้ครับเขากลายเป็นกองกลางตัวรับตัวหลักของสโมสรแอตเลติโกมิเนโรแล้วก็ทำให้เขานั้นได้รับรางวัลตอบแทนชิ้นใหญ่ในเวลาต่อมานั่นคือการก้าวไปสู่ทีมชาติบราซิลชุดใหญ่นั่นเองครับ หลังจาก 2 ปีที่อยู่กับแอตเลติโกมิเนโรมานะครับในปี 2001 ครับเข้าสู่ปีที่ 3 เรียกว่าต้อนรับสหัสวรรษใหม่เนี่ยกิลเบโต ซิลวาได้รับข่าวดีที่สุดในชีวิตครับเพราะเขานั้นถูกหลุยส์เฟลิเป้ สโคลารีครับเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมพบกับทางด้านของชิลีครับเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมแรกในชีวิตของเขาในวันที่ 7 ตุลาคม 2001 ครับและทำให้กิลเบโต ซิลวานั้นกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะบราซิลที่ติดทีมชาติชุดใหญ่โดยที่ไม่เคยผ่านการเล่นทีมชาติบราซิลระดับเยาวชนใดๆมาก่อนเลยคือเรียกว่าติดทีมชาติปุ๊บเคยเล่นชุดใหญ่ทันทีนะครับและหลังจากนั้น 9 ปีต่อมาในช่วงการเล่นทีมชาติเขาตั้งแต่ช่วงปี 2002 ถึงประมาณปี 2011 เนี่ยเขาก็ไม่เคยหลุดทีมชาติอีกเลย แน่นอนครับเราพูดถึงเรื่องของบราซิลกับกิลเบโต ซิลวาเนี่ยไฮไลท์ชีวิตของกิลเบโต ซิลวาที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักนักเตะที่ชื่อว่ากิลเบโต ซิลวาเนี่ยก็คือในปี 2002 ครับในช่วงหลังจากการที่เขาติดทีมชาติครั้งแรกในช่วงปลายปี 2001 นะครับแล้วก็เป็นประมาณสัก 7-8 เดือนก่อนฟุตบอลโลก 2002 จะเริ่มต้นขึ้นที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเนี่ยกิลเบโต ซิลวาติดทีมของลุยส์เฟลิเป้ สโคลารีเรื่อยมาครับแล้วก็ได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลไปลุยฟุตบอลโลก 2002 โดยที่ตำแหน่งเดิมแต่ต้นเนี่ยเขาคือกองกลางตัวสำรองของเอเมอร์สันซึ่งเป็นกัปตันทีมชุดนั้นแล้วก็เป็นนักเตะของ AS Roma โดยที่เขานั้นถูกวางตำแหน่งเพื่อที่จะมาเป็นตัว standby ให้กับทางด้านของเอเมอร์สันนั่นเองอย่างไรก็ตามพอใกล้ๆจะเข้าสู่ฟุตบอลโลกสุดท้ายที่เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยทางด้านของตัวเอเมอร์สันมีการบาดเจ็บครับแล้วก็เป็นการบาดเจ็บรุนแรงต้องถอนตัวออกไปนะครับโดยที่ทางด้านของตัวบราซิลนั้นเลือกริคาร์ดินโญ่เข้ามาทดแทนที่ของตัวเอเมอร์สันอย่างไรก็ตามในตำแหน่งของการเล่นเนี่ยทางด้านเอเมอร์สันมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยทางด้านสโคลารีไม่ได้เลือกคนใหม่เข้ามาทดแทนครับและเขาเลือกกิลเบโต ซิลวาเข้าเป็นตัวหลักของทีมทันทีและนั่นจากจุดเปลี่ยนที่ถูกประเมินว่าจะเป็นตัวสำรองลงเล่นไม่กี่นาทีในทัวร์นาเมนต์นั้นครับสุดท้ายแล้วกิลเบโต ซิลวานั้นลงเล่นทั้งสิ้น 7 เกมรวมแล้ว 630 นาทีเต็มเรียกว่าลงเล่นทุกเกมทุกนาทีกับทีมชาติบราซิลในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับและทำให้บราซิลนั้นก้าวไปสู่การคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 5 ของประเทศได้อย่างยิ่งใหญ่นั่นเองครับบราซิล 2002 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าบราซิลในชุดที่ไปลุยฟุตบอลโลกครั้งนั้นเนี่ยมีนักเตะ 3 ตัวรุกที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดของวงการฟุตบอลก็คือ Triple R ครับริวัลโด โรนัลดินโญ่ โรนัลโด รวมพลังกันเป็น 3R ในแดนบนนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างกิลเบโต ซิลวาซึ่งเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าเวลานั้นเนี่ยคือนักเตะ no name เลยเพราะว่าลงเล่นในบ้านเกิดกับแอตเลติโกมิเนโรคือตัวจริงตลอดที่คอยยืนอยู่หน้าแผงหลังของพวกเขานะครับปัดกวาดเล่นเกมรับเต็มตัวและคอยพาบอลนั้นไปส่งให้กับ 3 ตัวรุกด้านบนในการเข้าทำประตูนะครับกิลเบโต ซิลวาได้รับการยอมรับว่าเป็นคนแบกหามเปียโนให้กับทีมชาติบราซิลชุดนั้นครับในการถลิงแชมป์สมัยที่ 5 ของทีมชาติบราซิลนะครับแล้วก็ทำให้ตัวรุกของตัวบราซิลนั้นทำงานได้อย่างสะดวกและพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเองครับ ชีวิตหลังการเป็นแชมป์โลกของกิลเบร์โต ซิลวาเนี่ยกิลเบร์โตบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปมากๆเลยครับเพราะว่าจากวันนั้นที่เป็นนักเตะที่เรียกว่าไม่มีใครสนใจเนี่ยเขาได้รับข้อเสนอเยอะมากๆครับจากหลายสโมสรอยากได้ตัวเขาไปร่วมงานด้วยหนึ่งในนั้นแน่นอนคืออาร์เซนอลที่ได้ตัวเขาไปในปี 2002 ครับโดยที่เรามีเรื่องราวที่มาฝากกันในเรื่องนี้ครับหลังจากที่ทางด้านของตัวอาร์เซนอลเนี่ยเสียเอมานูเอล เปอร์ตีและก็มาร์คโอเวอร์มาสไปในปี 2000 เนี่ยอาร์เซนอลก็มีการ reinforcement หรือเรียกว่ามีการยกเครื่องใหม่ครับในปี 2000 ถึง 2001 เนี่ยอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับโรแบร์ต ปิแรสครับปีกทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากแชมป์ยูโร 2000 เนี่ยเขาได้เข้ามาแทนที่ของมาร์คโอเวอร์มาสขณะที่หนึ่งคนอาร์เซนอลนั้นมีการเซ็นสัญญากับโรลองเอตาเม่ครับกองกลางชาวแคเมรูนจากเรอัลมายอร์กามาร่วมงานด้วยอย่างไรก็ตามตอนแรกเนี่ยอาร์เซนเวนเกอร์จะเอาเอตาเม่เนี่ยไปเล่นแทนของเปอร์ตีแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วเอตาเม่นั้นกลับไม่เป็นที่พอใจของอาร์เซนเวนเกอร์เท่าไหร่นักแล้วก็มองว่าเอตาเม่นั้นไม่ใช่กองกลางครับเหมาะกับการเล่นเป็นแบ็คขวามากกว่าทำให้ทางด้านโรลองเอตาเม่เนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เป็นแบ็คขวาไปซึ่งก็ทำให้ตำแหน่งของกองกลางในอาร์เซนอลในเวลานั้นเนี่ยมันก็ไม่มีตัวหลักจริงๆสักคนเดียวนอกจากปาติกเวียร่าจนกระทั่งอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยได้มาเห็นทางด้านของกิลเบร์โต ซิลวาลงเล่นในฟุตบอลโลก 2002 ครับและพอได้เห็นฟอร์มการเล่นอยู่ 2-3 แมตช์เนี่ยเขาก็รีบโทรหาเดวิดดีนอดีตรองประธานสโมสรอาร์เซนอลณเวลานั้นเลยว่าติดต่อนักเตะคนนี้มาให้ได้นี่คือนักเตะที่ใช่สำหรับเขาเขาอยากได้กิลเบร์โต ซิลวามาร่วมงานด้วยให้ได้ครับความต้องการของอาร์เซนเวนเกอร์ในการอยากได้ตัวกิลเบร์โต ซิลวาเนี่ยมันชัดเจนมากๆครับเพราะหลังจากที่เขาคุยกับดีนเนี่ยเขาก็พยายามให้ดีนนั้นรีบไปปิดดีลกับแอตเลติโกมิเนโรให้เร็วที่สุดเพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้มันจะมีหลายสโมสรนั้นอยากได้ตัวกิลเบร์โต ซิลวาไปร่วมงานอย่างแน่นอนครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงครับบียาร์เรอัลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็น2สโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมงานด้วยขณะที่ทางด้านอาร์เซนอลนั้นสนใจจริงจังครับเดวิดดีนบินไปถึงบราซิลครับเพื่อไปเจรจากับทางด้านของตัวแทนสโมสรแอตเลติโกมิเนโรอยากจะได้ตัวทางด้านกิลเบร์โต ซิลวามาร่วมงานด้วยการเจรจาใช้เวลานานพอสมควรครับตัวแทนจากทางด้านของตัวแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยก็บินมาที่ลอนดอนด้วยแล้วก็รวมทั้งกิลเบร์โต ซิลวาเนี่ยก็มาบินมาพูดคุยกับอาร์เซนเวนเกอร์บินมาพูดคุยเรื่องค่าตรงค่าตัวอะไรที่เรียบร้อยครับสุดท้ายแล้วทางด้านของตัวกิลเบร์โต ซิลวานั้นก็ตัดสินใจย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลได้ก็ตัวเพียง 4.5 ล้านปอนด์เท่านั้นในปี 2002 โดยที่กิลเบร์โตเนี่ยเขายอมรับครับว่าเหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกอาร์เซนอลเนี่ยเพราะเขามองว่านี่คือสโมสรใหญ่แต่ท่านั้นอาร์เซนอลในฤดูกาล 2001-2002 หรือฤดูกาลก่อนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลคว้าดับเบิลแชมป์และแน่นอนว่ามันคือทั้งเรื่องของโปรไฟล์สโมสรก็ดีทั้งเรื่องของแผนงานที่อาร์เซนเวนเกอร์นั้นพูดกับเขาเกี่ยวกับการใช้งานตัวเขาแล้วก็จะมีแผนงานชัดเจนให้เขาเห็นถึงเส้นทางที่มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จการเล่นฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยก็ทำให้เขาเลือกที่จะย้ายมาร่วมกับอาร์เซนอลนั่นเองครับ แดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยนับตั้งแต่เสียทางด้านของเอมานูเอล เปอร์ตีไปอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอาร์เซนอลนั้นเองก็เหลือแค่ปาทริก เวียร่าเพียงคนเดียวที่เป็นกองกลางตัวหลักของทีมนะครับในช่วงเวลาก่อนที่กิลเบร์โต ซิลวาจะสัญญาเข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ยฤดูกาล 2000 2001 แล้วก็ตอนถึงกระทั่งในปี 2001-2002 ที่ได้ดับเบิลแชมป์เนี่ยอาร์เซนอลมีการเปลี่ยนกองกลางหลายต่อหลายคนมากครับโรลองเอตาเม่เป็นคนแรกที่ถูกเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงก่อนหน้านั้นแล้วก็ปรับตำแหน่งเล่นแบ็คขวานะครับมีการเซ็นสัญญากับเอดูกาสปา ใช้เรพาเลอร์หรือชักชิลสกรีมองดี้เนี่ยนักเตะเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มหรือเป็นตัวหลักจริงๆจังๆให้กับทางด้านของปาติกเวียร่าได้เลยอย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับตัวกิลเบโตซิลวาเข้ามาเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลนั้นได้รูปแบบการเล่นแบบฟุตบอลแบบเต็มตัว มีหนึ่งกองกลางตัวรับธรรมชาติ1คน มีหนึ่งนักเตะ box to box แบบศักยภาพสูงอีก1คนทำให้การจับคู่กันระหว่างปาติกเวียร่ากับทางด้านของกิลเบโตซิลวานั้นกลายเป็นการจับคู่ที่ลงตัวอย่างยิ่งครับและแน่นอนว่าการคู่ของกิลเบโตซิลวากับวิเอร่าเนี่ยก็ส่งผลในระยะสั้นอีก 2-3 ปีต่อมาครับเมื่อทางด้านของเรพาเลอร์ชิลสตรีมองดี้ลาออกจากทีมไปนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลนั้นมีการเติมผู้เล่นใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นมาเตเยลฟลามินีเชสฟาเบกาสที่ต่อมาก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในเวลาต่อมานั่นคือความสำคัญของการเข้ามาของกิลเบโตซิลวาที่กลายเป็นรอยต่อให้กับทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ในยุคต่อมาที่พยายามจะสานต่อจากยุคที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วให้ประสบความสำเร็จต่อไปได้นั่นเองครับตลอดช่วงเวลา 6 ปีของกิลเบโตซิลวากับอาร์เซนอลเนี่ยครับก็มีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายสถิติที่ถูกบันทึกว่ากิลเบโตนั้นมีส่วนร่วมกับมันนะครับหลักๆเลยก็มีเรื่องเกี่ยวกับการยิงประตูครับกิลเบโตซิลวาเนี่ยหลังจากที่ย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน debut boy ครับเขาสามารถยิงประตูได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่นกับอาร์เซนอลเลยในเกมพบกับลิเวอร์พูลในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี 2002 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประตูที่หลายคนจดจำได้คือเขาคือนักเตะคนแรกของอาร์เซนอลครับที่ยิงประตูในสนามเหย้าเอมิเรตส์สเตเดียมในเกมพรีเมียร์ลีกได้ครับนั่นคือเกมนัดเปิดสนามที่อาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่าในปี 2006 นั่นเองครับแต่แน่นอนครับเรื่องราวของกิลเบโตอาร์เซนอลนั้นมันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกับการทำสถิติไร้พ่ายในปี 2004 อย่างแน่นอนครับเพราะว่ากิลเบโตซิลวานั้นเคยให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับนี้ว่าการที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแน่นอนหลังจากที่เขาย้ายมาในปีแรกเนี่ยไม่สำเร็จเนี่ยเขารู้เลยว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในลีกอังกฤษเนี่ยมันยากมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพอในปีนั้นเนี่ยสามารถได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วไม่พอเนี่ยแต่มันสามารถเป็นการแชมป์แบบที่ไม่แพ้ใครทั้งฤดูกาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ายากและยากยากมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับโดยเขาระบุว่าในการได้แชมป์ไร้พ่ายในปีนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความมุ่งมั่นและความเชื่อของทีมครับเขาบอกว่าความที่คุณมีความเชื่อมีความมุ่งมั่นมากพอเนี่ยมันทำให้พวกเขานั้นสามารถที่จะก้าวช่วงเวลายากๆเนี่ยสามารถผ่านไปได้ด้วยดีหลายครั้งในฤดูกาลเนี่ยพวกเขาลงไปในสนามเนี่ยมองมาเจอคู่แข่งข้างๆแล้วพวกเขามีความเชื่อโดยการมองหน้ากันแล้วพูดว่าเกมนี้ชนะได้แน่นอนนี่เป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดมายังตัวแฟนบอลรู้สึกว่าอาร์เซนอลในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครต้องกังวลเลยว่าอาร์เซนอลถึงจะเสียประตูไปก่อนแต่แฟนบอลก็มีความเชื่อแบบลึกๆว่าทีมของพวกเขาที่เขาเชียร์อยู่เนี่ยจะสามารถกลับไปยิงประตูได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้ความเชื่อนี้มันก็มีการสร้างสมแล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยมาอาร์เซนอลทำไร้พ่ายในปี 2003-2004 แล้วก็ไม่แพ้ใครต่อเนื่องมาจนถึงนัดที่ 49 ของพรีเมียร์ลีกและทุกวันนี้การที่ไม่แพ้ใคร 49 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกก็ยังคงเป็นสถิติสูงสุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับกิลเบโตซิลวานะครับหลังจากอิ่มเอมกับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับทั้งเป็นไร้พ่ายได้แชมป์เอฟเอคัพแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายอย่างครับรวมทั้งได้เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2006 ด้วยเนี่ยสุดท้ายแล้วกิลเบโตซิลวาก็ตัดสินใจที่จะอำลาทีมในปี 2008 ครับโดยที่การตัดสินใจอำลาทีมของกิลเบโตซิลวาในปี 2008 เนี่ยเขามีการพูดถึงเกี่ยวกับว่าตัวกิลเบโตเสียตำแหน่งตัวจริงไปในช่วงฤดูกาล 2007-2008 นะครับโดยที่นอกจากจะเสียตำแหน่งตัวจริงเนี่ยเขาเสียตำแหน่งปลอกแขนกัปตันทีมไปด้วยนะครับโดยที่ตอนนั้นอาร์เซนอลแต่งตั้งวิลเลียมกันลาสเป็นกัปตันทีมแล้วก็รวมถึงการที่อาร์เซนอลเนี่ยก็มีการเปลี่ยนถ่ายเลือดกันไปเรื่อยๆนะครับอาร์เซนอลหลังจากที่เสียกิลแบร์โต ซิลวาไปเนี่ยพวกเขาก็เซ็นสัญญากับนักเตะอย่างอาร์แรมซี่เข้ามาเสริมทีมแล้วก็มีการผลักดันนักเตะเยาวชนคนหนึ่งที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนั่นคือแจ็ควิลเชียร์ขึ้นมาเพื่อจะทดแทนการจากไปเขานั่นเองครับกิลแบร์โตเลือกที่จะย้ายไปร่วมงานกับสโมสรพานาธิไนกอสในกรีซครับตอนนั้นสัญญาเขาเหลือแค่ปีเดียวนะครับแล้วก็มีค่าตัวประมาณ1ล้านปอนด์เท่านั้นโดยที่มีการสัมภาษณ์จากกิลแบร์โต ซิลวาว่าในเวลานั้นเนี่ยทางด้านอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยอยากจะเก็บตัวเขาไว้มากๆนะครับบอกว่าอยู่ต่อสักปีเถอะเพราะว่าสัญญาก็ยังเหลืออยู่แต่กิลแบร์โต ซิลวานั้นมองว่าความท้าทายใหม่ก็ควรจะมีได้ละหลังจากอยู่มา6ปีประสบความสำเร็จเล็กมาเรียบร้อยละถือซะว่าเป็นการท้าทายใหม่ๆให้ตัวเองเลยเขาเลือกย้ายออกจากทีมไปครับแล้วก็อยู่กับทางด้านของทีมจากกรีซ3ปีเขาได้ดับเบิลแชมป์1ครั้งในปี 2010 แล้วก็ต่อมาก็เลือกที่จะออกจากทีมที่นั่นครับไปร่วมงานกับสโมสรเกรมิโอครับตามด้วยแอตเลติโกมิเนโรสโมสรเก่าของเขาเองนะครับโดยที่ในปี 2013 เนี่ยเขาสามารถที่จะพาแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยคว้าแชมป์แบบดับเบิลแชมป์ในปี 2013 ด้วยในลีกบราซิลครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะอำลาวงการฟุตบอลในช่วงของปี 2015 หลังจากเล่นฟุตบอลอาชีพครับกิลแบร์โต ซิลวาเนี่ยก็เข้าสู่วงการสื่อมวลชนครับเขาก็ไปร่วมงานกับสื่อในหลายๆที่ครับทั้งในสื่อในบราซิลแล้วก็แน่นอนในสื่ออังกฤษเนี่ยก็มีการเรียกใช้งานเขาหลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นหน้าตากิลแบร์โต ซิลวาเนี่ยตามสื่อต่างๆมากมายซึ่งมันก็เป็นผลพวงมาจากการที่เขาเล่นกับอาร์เซนอลมาถึง6ปีครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับความคิดเห็นของเขาหรือว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมันมักจะถูกนำมาถ่ายทอดหลายต่อหลายครั้งนะครับซึ่งตัวกิลแบร์โต ซิลวาก็ยอมรับว่าเส้นทางจากตัววันตั้งแต่วันแรกที่เขาสู่อาร์เซนอลจนถึงวันที่เขาออกจากสโมสรแล้วก็เลิกเล่นเนี่ยมองไปไกลๆเนี่ยเหมือนกับจากจุดเริ่มต้นในวันแรกที่เป็นเด็กที่เล่นฟุตบอลข้างถนนแล้วก็ต้องออกจากการเล่นฟุตบอลเนื่องจากว่ามีฐานะยากจนต้องไปสู้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมาจนถึงวันนี้เขามีความสุขมากๆกับการที่เขานั้นสามารถที่จะเล่นฟุตบอลเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างเต็มที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและทุกวันนี้เขาคือตำนานของสโมสรแล้วก็ทีมชาติบราซิลที่จะอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนตลอดไปครับ และนี่คือเรื่องราวของกำแพงที่มองไม่เห็นครับกิลแบร์โต ซิลวาอดีตกองกลางทีมชาติบราซิลของอาร์เซนอลที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับก็หวังว่าจะสนุกและได้รับความรู้และอรรถรสกันอย่างเต็มที่นะครับพบกันใหม่ใน BoyDacZ เล่าให้ฟังใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ